คลิปนี้นะคะเรามาที่Centara Grand Huahinนะคะรีสอร์ทนะคะเที่ยวหัวหินนะคะใกล้ๆแค่นี้เองก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะถ้าใครที่อยากจะมาเที่ยวหัวหินนะคะก็แนะนำที่นี่ค่ะเพราะว่ามันเป็นโรงแรมที่เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะอย่างน้อยก็มีสามสระนะคะให้เราเลือกให้ลูกเล่นนะคะมานอนสองคืนนะไม่เบื่อแน่ๆแล้วก็ยังมีลานกว้างแล้วก็มีกิจกรรมเยอะนะคะจะพาไปดู Afternoon Tea นะคะที่ทิพย์จะไปผ่าน voucher ต่อนะคะ อันนี้เป็นชุด Afternoon Tea นะคะที่ทิพย์ได้บอกไว้ในคลิปที่แล้วค่ะสาเหตุที่มี ชุด Afternoon Tea นะคะเนื่องจากห้องที่ทิพย์จองเนี่ยเป็นห้องที่ไม่ได้มีบริการขับรวมด้วยนะคะแต่ว่าทิพย์จะมาผ่าน voucher ได้บัตรของขวัญนะคะมาจาก Wisdom ค่ะอยากจะมาลองว่ามันต่างจากที่อื่นยังไงนะคะก็เลยพามาลองนะคะให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่าที่นี่มันเด่นสไตล์ไหนอาหารเป็นยังไงนะคะอย่างแรกที่อยากมานั่งทานที่นี่ก็เพราะว่าสไตล์การตกแต่งของโรงแรมนี้ค่ะแล้วก็ดูแต่งตัวนะคะ
อืม
เป็นแนวแบบว่าวานิดาปริศนานะคะเข้าธีมค่ะแบบมันจิบน้ำชาเบาๆนะคะแต่ว่าขาดแค่คุณชายใหญ่นะคะมีหญิงเล็กกับชายเล็กอยู่ในเฟรมนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะคะว่าแต่ละอย่างเนี่ยกินได้ไหมอร่อยหรือเปล่าสองท่านเล็กๆเบาๆอะไรเงี้ยอันนี้เค้กวันเกิดนะคะก็เกิดวันที่ยี่สิบห้ากันยานะคะก็จะมาเฉลยปกติทุกปีจะไม่เคยบอกใครว่าเกิดวันไหนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวคนเล่นของใส่ทำให้หลงรักนะคะมาเฉลยในคลิปนี้ซะแล้วนะคะอันนี้ก็คือเค้กวันเกิดนะคะที่เขาเอามาให้ค่ะก็เป็นวันนี้ค่ะวันที่ถ่ายก็เป็นวันที่ยี่สิบห้าค่ะก็เอามาให้แล้วก็มี
อืม อืม อืม
นี่ค่ะมีเทียนมาให้ด้วยนะคะก็คิดว่า
อืม
ตอนนี้ยังมีคนอยู่รู้สึกอายไงไม่รู้ที่ต้องจุดเทียนแล้วก็เป่าไปอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่เป่าแล้วกันช่วงนี้โควิดนะคะเดี๋ยวจะลองชิมก่อนแล้วที่เหลือก็ยกให้ลูกชิมนะคะ
อืม
คือจากสีอะ เดาว่าแบบว่ามันเป็นโรงแรมไทยๆเดาว่ามะม่วงมะนาวอะไรเรื่องเนี้ยแต่ชิมไปแล้วรู้สึกว่ามัน
อืม
มันมีแต่รสหวานนะคะคิดว่าคงเป็นวานิลามากกว่า
สีเหลืองอะทองหยอดหรือเปล่า
มันไม่เป็นแนวทองหยอดอ่ะมันก็แค่หวานอย่างเดียวอ่ะต่อไปก็เป็นสโคนะคะ ไม่รู้จะเริ่มลองยังไงเลย
เราอยากกินชีสแล้วมัมมี่
ชอบอันเนี้ยมันแบบเหมือนไม่ไม่ได้เปรี้ยวจนเกินไป
อ่า
เหมือนเปรี้ยวอมหวานอะข้างล่างเป็นเนื้ออะไรเนี่ย
มะม่วงมั้งยังไงก็เป็นต้องเป็นมะม่วงเพราะมันเป็นสีเหลือง
เป็นพีช
อ๋อ
พีชเหรอ
อันนี้ผ่านนี่โอเคกินได้ต่อไปเป็นแซนด์วิชมันดูเขียวๆอ่ะแยกไม่ออกคืออะไรอ่ะเป็นของคาวแต่กินแล้วรู้สึกว่ามันผักๆอ่ะไม่รู้อะไรอ่ะค่ะ
อืม
ก็กินได้อะไรอย่างเงี้ยในคลิปอาจจะมีเสียงซ่าๆนะคะเพราะว่าเขาเปิดพัดลมค่อนข้างดังอะค่ะ
อืม
เปิดไล่ยุงไล่ไล่เราหรือเปล่า ไม่รู้ อันนี้ก็จะมาชิ้นสุดท้ายแล้วเดาว่าเป็นใบเตยเพราะมันสีเขียวรสเชอร์รี่เชอร์รี่แบบ ไออันแดงๆที่มันไว้กินบนไอติมอะรสอย่างนั้นเลยเค้ก Black Forest ก็คือข้างล่างเป็นช็อกโกแลตข้างบนเป็นเชอร์รี่แต่ว่าอันนี้มาดัดแปลงเป็น top สีเขียวเพื่อ ให้มันนึกถึงใบเตยอะไรเงี้ยถ่ายภาพสวยนี่ข้ามไปนิดนึงนะคะถึงน้ำ
อืม
welcome drink นะคะ
อืม
วันแรกที่มาเนี่ยฝนก็ตกเราก็รีบเลยลืมลืมมันไปเลยนะคะเขาก็เลยเอามาเสิร์ฟให้เรานะคะเป็นตัวนี้ค่ะ
อืม
ช้างนะคะเป็น signature ของที่โรงแรมนี้เลยนะคะจะเห็นว่าแบบ ในสวนเนี่ยจะมีสัตว์นานาสัตว์ที่เขา ตัดตัดแต่งต้นชาดัดไว้นะคะแต่ว่าหลักๆหลายๆอย่างที่เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ก็คือช้างนะคะช้างสีเขียวอะค่ะแต่วันนี้น้ำที่เราได้เนี่ยเป็นน้ำกระเจี๊ยบนะคะมันก็เลยมาเป็นตัวสีแดงแล้วก็เสียบใบเตยเข้าไปแบบมันเล่นสีให้ดูดีอะค่ะเค้กที่เห็นนะคะก็ลูกสาวจะรับผิดชอบไปทั้งหมดเลยนะคะทิพย์ไม่กินแล้วค่ะ
เราจะทานให้หมดเลยอ่ะ
มาค่ะบรรยากาศนะคะชิลๆหลังฝนตกปล่อยๆนะคะแนะนำให้มาประมาณช่วงห้าโมงเย็นนะคะ ที่เนี่ยตรงคลับนะคะเขาจะมีการเสิร์ฟ afternoon tea ตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงห้าโมงครึ่งนะคะซึ่งช่วงบ่ายสามคนจะค่อนข้างเยอะมากแต่ว่าช่วงห้าโมงเย็นเนี่ย คนจะแบบเหมือนจะไปกินข้าวเย็นกันแล้ว ก็เป็นเวลาสำหรับเรานะคะมานั่งแล้วบรรยากาศชิลๆแล้วก็จิบชาไปค่ะและยิ่งวันนี้นะคะฝนตกปล่อยๆด้วยบรรยากาศดีมากเลย
ที่ปากน้อง หายยังอ่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะอิ่มแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะไปเดินดูรอบๆของโรงแรมนะคะบรรยากาศตอนเย็นที่เนี่ยเนี่ยจะมีจุดเด่นที่สวยมากคือจะมีคล้ายๆพระตำหนักอยู่อันนึง แล้วตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีสระว่ายน้ำสองสระให้เลือกเล่น คือเซนทาราเนี่ยจะมีสระว่ายน้ำทั้งหมดสามสระด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นสระที่อยู่ติดตรงห้องพักเราเลย แล้วก็สระตรงนี้ ที่อยู่ใกล้ๆชายหาดนะคะ สองสระ มุมนี้เลยนะคะเป็นอีกมุมหนึ่งที่แนะนำให้มาถ่ายรูปช่วงเย็นนะคะโรงแรมเซนทาราเนี่ยถือว่าเป็นโรงแรมที่ราคาดีแล้วก็ถ่ายรูปสวยทุกมุมคือเหมือนว่าคุณมาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วมันต้องสวยด้วยตัวเอง แล้วก็มุมนี้นะคะเนี่ยถ้ามองไปตรงหาดอ่ะก็จะมีม้าน้อยม้าใหญ่นะคะแล้วก็จะมีหินหลายๆก้อนนะคะ พอเราไปถ่ายรูปเนี่ยก็สวยมากเลยค่ะแล้วหาดทรายนะคะค่อนข้างขาวสะอาดก็คือเป็นโรงแรมที่ใกล้หาดจริงๆ ก็คือได้ทั้งสระว่ายน้ำ facility ครบๆแล้วก็ยังมีชายหาดที่เล่นด้วย เดี๋ยวเราขอปิดคลิปก่อนนะคะเพราะฝนลงแล้วนะคะ
อืม
วันนี้เราแต่งตัวสวยแล้วก็รองเท้ามันสูงมากเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าห้องพักไม่ทันนะคะ
อืม
จบคลิปตอนนี้เลยค่ะบ๊ายบาย